บุญต่อบุญวันนี้เราพาทุกคนมาสร้างช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้กับวันหยุดของคุณกันที่ Serenity Hotel and Spa Onsen กบินทร์บุรีค่ะ Serenity Hotel and Spa Onsen กบินทร์บุรี ที่นี่เป็น boutique hotel สำหรับครอบครัวที่ได้รับการออกแบบอย่างประณีต ให้มีความอบอุ่น เรียบหรู และทันสมัย พร้อมกับห้องพักที่มีให้เลือกสรรกว่า 70 ห้อง ซึ่งภายในห้องเขาก็จะออกแบบด้วยโทนสีอ่อน สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายด้วยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ คัดสรรมาอย่างดี และห้องน้ำที่มาพร้อมกับฝักบัวขนาดใหญ่แบบ rain shower ค่ะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ที่ให้เราได้แช่น้ำเล่นหรือว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างชิลๆ หรือใครที่เป็นสาย healthy รักสุขภาพ ที่นี่เขาก็มีฟิตเนสขนาดใหญ่ อุปกรณ์ครบครัน พร้อมให้บริการค่ะ แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือออนเซ็นค่ะ โดยทาง Serenity Hotel and Spa Onsen กบินทร์บุรี ได้จำลองบ่อออนเซ็นแบบญี่ปุ่น มาให้เราได้เลือกผ่อนคลายกันถึง 2 แบบด้วยกัน ทั้งบ่อออนเซ็นแบบธรรมชาติ ที่มีก้อนหินล้อมรอบ ในบรรยากาศกึ่ง open air ให้เราสามารถแช่น้ำและชมสวนสไตล์ญี่ปุ่นเล็กๆ ไปด้วยได้ หรือจะเป็นบ่อออนเซ็นแบบไม้สำหรับใครที่อยากนั่งแช่น้ำร้อนจัดๆสไตล์ญี่ปุ่นเพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดภายในร่างกาย ที่นี่เขาก็มีให้เช่นกันค่ะ แช่น้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วอยากจะรีแลกซ์กันต่อ เขาก็มีสปาให้บริการในราคาที่เอื้อมถึงได้ มีทั้งนวดไทย และนวดน้ำมัน โดยใช้ผลิตภัณฑ์สปาระดับโรงแรม 5 ดาว พร้อมมีผู้เชี่ยวชาญโดยตรงคอยดูแลด้วยค่ะ นอกจากห้องพักออนเซ็นและสปาแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีห้องอาหาร Madi Restaurant ที่ตกแต่งสวยในสไตล์ยุโรป และเสิร์ฟเมนูหลากหลาย ทั้งอาหารฝรั่งเศส อิตาเลียน ญี่ปุ่น ไทย แอบบอกใบ้ให้นะคะว่าใครที่อยากจะลิ้มรสพิซซ่าแบบ original อบใหม่ๆ โดยใช้เตาฟืน แค่กัดคำแรกก็ฟินเหมือนนั่งอยู่ที่อิตาลีจริงๆแล้วแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ พอตอนเช้าเราก็ตื่นขึ้นมาทานอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารมาดีนะคะ ซึ่งก็มีบุฟเฟ่นานาชาติให้เลือกอย่างหลากหลาย ทั้งข้าวต้ม สลัดบาร์ ขนมปังโฮมเมดอบใหม่ๆ เป็นการเติมพลังให้เช้าวันใหม่ได้ดีเลยละค่ะ และแน่นอนนะคะว่าใครที่มีบัตรสมาชิกของคณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ที่นี่เขาก็มีสิทธิพิเศษให้ด้วยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 037 625 444 037 625 445 063 216 3668 หรือจะติดต่อผ่านทางเว็บไซต์นะคะ serenityhotelonsen.com แล้วมาทำวันหยุดพักผ่อนของคุณให้พิเศษที่สุดกันได้ที่ Serenity Hotel and Spa Onsen กบินทร์บุรีค่ะ คณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า มีสิทธิพิเศษดีๆมาบอกกันค่ะ เพียงสมัครสมาชิกของคณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ก็สามารถร่วมทุกกิจกรรมที่ทางคณะเป็นเจ้าภาพได้ก่อนใครแบบ Exclusive ไม่ว่าจะเป็นงานถวายกฐิน งานถวายผ้าป่า สร้างพระขบวน จุดเทียนมหามงคล และอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกมากมาย และมากกว่านั้นคือส่วนลดจากร้านค้าต่างๆ ที่เป็นกัลยาณมิตรกับทางคณะศิษย์มีครู สมัครบัตรสมาชิกได้ง่ายๆ เพียงนำบัตรประชาชนมาที่ สถานสวดมนต์สาขาพุทธพรหมปัญโย วัดถ้ำเมืองนะ กรุงเทพ สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ท่านจะได้รับบัตรสมาชิกที่มีชื่อและนามสกุลของท่าน วิธีใช้ก็ง่ายมากค่ะ เพียงแสดงบัตรที่ร้านค้าที่เป็นกัลยาณมิตร ร่วมโครงการบุญต่อบุญกับเรา หรือแสดงบัตรเมื่อมีประกาศกิจกรรม เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับสิทธิพิเศษนั้นได้เลยค่ะ หากท่านมีคำถามสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ LINE ID @benfever นะคะ